เราจะมา recheck ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับ มาดูความเรียบร้อยของงานประกอบก่อน อะคริลิกหน้าหลังใสอย่างหนาสองด้านครับ แกะกระดาษออกได้เลย ตัวพลาสติก หุ้มอลูมิเนียมพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ดู ตัวสูตรเดี๋ยวใส่ให้ไว้ในหม้อครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปการใช้งานได้เลย มอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ตัว ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลงเห็นไหมนี่สาย ส่วน แบตเตอรี่มีสายจำให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ นี่ห้ามเสียบสลับสีหรือสลับขั้วเด็ดขาด คีบก็ห้ามสลับนะครับ มาดูการใช้งาน เคาะมาขวามือ 220 โวลต์ ระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จะเป็นจุด mark ไว้ให้ ใบพัดกวนนิ่งครับ ปรับกวนเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ฝั่งนี้คือแบตเตอรี่ทำงานแล้วครับ ไฟโชว์ ไฟสีขาว การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ เช็ดทำความสะอาด มอเตอร์ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ห้ามโดนน้ำ ตัวนี้เป็นระบบไฟรับประกันให้ปีหนึ่งครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดมิดชิด ช่องอากาศเปิดสุดครับ นี่เห็นไหม โอเค สุดคือตามรูปแบบนี้เลย ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำครับ เรียบๆหน้าตาแบบนี้ ถ้าถังเล็กก็แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นสำหรับถังใหญ่ก็จะทรงนี้แหละครับ แต่ว่าอาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึง จะไม่มีวาล์วปรับข้างบนนะ วาล์วปรับข้างบนใช้ไม่ได้ครับ เปิด วาล์วก่อน โอเค ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าถ้าวาล์วมันเปิดไม่สุด ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะ ดูสีไฟ สีไฟจะเปลี่ยนครับ สังเกตกันหน่อย ถ้าสีไฟแบบเมื่อกี้ทำไม่ได้ครับ ทำไปก็ไหม้ ต้องใช้ไฟสีฟ้าเท่านั้น โอเค มี mark ความแรงไฟให้ครับ คือจุดสีแดง หรือว่าดูให้ไฟเต็มก้นหม้อเป็นใช้ได้ มี mark สำหรับหมุนแขนมาให้ตรงกับกึ่งกลางก้นหม้อครับ หรือว่าสังเกตง่ายๆ หมุนมา หัวแก๊สกลางก้นหม้อ ใช้ได้เลย เหมือนเราทำอาหารปกติเลยครับ ไม่ต้องจำอะไรเยอะ โอเคครับ